สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมกับช่อง Max Motor Car ซื้อขายรถบรรทุกหกล้อมือสองนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ มาดูรถที่ร้านกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ลูกค้าโทรเข้ามาถามกันเยอะนะครับ ว่ามีรถตัวไหนรุ่นไหนเหลือกันอยู่บ้างนะครับ ก็อัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับช่วงนี้ลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยเพื่อเป็นการตอบคำถามลูกค้านะครับ ก็คือรวบรวมในคลิปนี้กันไปเลยนะครับ ก็มีหลายคันนะครับที่รอส่งมอบนะครับพวกนี้ก็ลูกค้าไฟแนนซ์ผ่านหมดแล้วนะครับคันนี้ก็ลูกค้าก็จะมารับวันนี้นะครับ เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Isuzu เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับคันนี้ สเปคนะครับได้ F หน้า F หลังแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือลูกค้าไปไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ ก็หลายคนนะครับถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเฟืองท้าย F คืออะไรนะครับ แล้วก็แตกต่างจากของเดิมยังไงนะครับ พูดให้เห็นภาพกันชัดๆเลยนะครับ ก็มาจากตัวนี้นะครับ จะเป็น Isuzu เอ อาร์ นะครับ ก็คือยกช่วงล่างจากของรุ่นใหญ่กว่าเดิมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ยกย้ายเข้ามาในของ ตัวเป็นพวก เอ็น พี นะครับ เอ็น พี เอ็น คิว นะครับ ที่มันระบบช่วงล่างมันเล็กนะครับ ทำไมต้องย้ายนะครับ เพื่อที่ระบบรองรับน้ำหนักนะครับ มันจะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือฐานล้อมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ถ้ารถวิ่งทางไกลนะครับ จริงๆจำเป็นนะครับ อย่างพวกนี้ถ้าวิ่งทางไกลเขาต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆนะครับ F หน้าต่างกันยังไงครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเฟือง F นะครับ สังเกตดูจาก ลูกปืนล้อนะครับ จะมีขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูคันที่เป็นของเดิมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเฟืองเดิมที่มาจากรถนะครับ เนี่ย เล็กนิดเดียวนะครับ ก็เวลาเราวิ่งไปนะครับ เวลาวิ่งทางไกลเวลาบรรทุกหนักๆนะครับ จะเกิดอาการร้อน ถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเราวิ่งสักสองร้อยกิโลขึ้นเนี่ย มันจะ ส่งผลเสียระยะยาวนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนใส่ก็คือจบเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ ของลูกปืนล้อ แล้วก็เฟืองข้างหลังนะครับ ดูกันยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ F หลังนะครับ ก็ถ้าใครดูไม่เป็นนะครับ บางทีเราดูด้วยสายตาเปล่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อรถที่ไหนนะครับ ถ้าจะดูก็คือนับไปเลยครับน็อตเพลาข้างสิบตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับจะมีทั้งหมดสิบตัวนะครับ ถ้าเป็นเฟืองท้ายเดิมจะ มีแปดตัวนะครับ แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือหนึ่ง เพลานะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับ เพลานี่จะใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เพลาข้างพวกนี้นะครับ ก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ มันจะไม่ขาดนะครับ เวลาเราบรรทุกหนักๆนะครับ แล้วก็การระบายความร้อนจะได้ดีมากกว่ากันนะครับ แล้วก็การรองรับน้ำหนัก เมื่อมันกว้างขึ้นนะครับ การบรรทุกของนะครับ มันก็ไม่ทำให้รถโยนนะครับ ก็ถ้าเฟืองท้ายนะตอนนี้นะครับ ของเชียงกงมีประมาณ สามหมื่นแปดพัน รวมติดตั้งนะครับ ข้างหน้าก็ประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ปาเข้าไปประมาณ หกหมื่น ยังไม่รวมติดตั้งนะครับ แต่ถ้าได้พวกนี้ไปก็คือจบเลยนะครับ ถ้าใครซื้อรถที่เป็น เอฟ หน้า เอฟ หลังมาคือประหยัดเราไปได้อีก หกเจ็ดหมื่นนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับคันนี้เป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับ เฟืองท้ายนี่นะครับเฟืองท้ายเดิมเห็นไหมครับมันจะมีความเล็กที่แตกต่างกันเพลาข้างจะเล็กกว่ากันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ จะมีแค่น็อตแปดตัวนะครับแล้วก็ดู เพลานะครับนี่นะครับ เพลาจะเล็กกว่ากันนะครับถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมันจะการบรรทุกน้ำหนักนะครับมันมั่นใจกว่ากันนะครับ ก็คันนี้ยังเหลือนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะครับก็คิดว่าลงคลิปนี้ไปน่าจะอยู่ไม่นานนะครับ อีซูซุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับคันนี้ก็ของลูกค้า เอฟ ซี จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เดี๋ยวเราถอยเข้าเก็บงานแล้วนะครับพอลูกค้าจะให้ขึ้นคอกใหม่เก็บงานใหม่คันนี้ก็ ของลูกค้า สกลนครนะครับก็ตอนนี้กำลังต่อกระบะข้างหลังให้อยู่นะครับ นี่นะครับคันนี้ก็ เอฟ หน้า เอฟ หลังนะครับ เอฟ หน้าหลังสภาพก็คือสวยแบบนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นรถที่ราคาถูกลงมาอีกนะครับ พวกที่ยังไม่มีป้ายคือยังไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็จะมีเข้ามาใหม่นะครับอีกสองคันนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับรถบอกเลยว่าไม่น้อยมากๆไม่แท้นะครับไม่แค่ หกหมื่น โลนะครับจะเข้ามาเพียงแค่สองคันนะครับใครที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่า โอนมามัดจำได้นะครับถ้าลูกค้ามาดูไม่ถูกใจนะครับแล้วก็ยินดีที่จะคืนเงินให้นะครับรถคันนี้ผมกล้าการันตีรับประกันให้เลยนะครับเดิมนะครับเป็นรถของหลวงนะครับก็การใช้งานก็น้อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรูปภาพนะครับขึ้นให้ดูคือตามนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเข้ามาประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ใครที่หาอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบติดกดติดตามมาเลยนะครับ ก็คันข้างหลังนะครับเดี๋ยวดูชุดข้างหลังกันบ้างนะครับ ดูงานในอู่กันนะครับ ก็คันนี้เป็นของลูกค้าชัยภูมินะครับกระบะก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยกำลังทำสีนะครับก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็เสร็จแล้ว ก็อาจจะเสียงดังสักนิดนึงนะครับเข้ามาในอู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ กระบะนะครับคันนี้ลูกค้าเอาเป็นกระบะไม้นะครับ เราเป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็กก็ลูกค้าก็เลือกได้เลยนะครับ ช่างก็กำลังติดตั้งให้นะครับ อันนี้กระบะขึ้นใหม่ทั้งลูกนะครับ นี่ก็แต่คันนี้ลูกค้าเป็นกระบะเหล็กนะครับ กระบะเหล็กนี่นะครับ ก็ช่างกำลังทำสีนะครับ ข้อก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นข้อของลูกค้าชัยภูมินะครับ ข้อก็เสร็จเรียบร้อยคันนี้น่าจะได้ส่งมอบ ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้านะครับ ช่างก็กำลังทำสีให้นะครับก็อีกสองสามวันก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากได้รถบรรทุกหกล้อมือสองสวยๆก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับเรามี ถือว่าณตอนนี้แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับร้อยสิบร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดห้านะครับมาที่เรานะครับจบเลยนะครับ นี่ก็เก็บงานรอส่งมอบลูกค้านะครับคันนี้ก็มีติด ฟิล์มให้กับลูกค้าไปใหม่นะครับชุดแต่งก็มีหมวก มีสเกิร์ตเรียบร้อยนะครับ ก็คันนี้ลูกค้าน่าจะมารับวันนี้นะครับช่วงสายๆนะครับนี่ครับพอเสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์มาเยอะนะครับใช้เงินประมาณหกหมื่นกว่าบาท งวดหมื่นต้นๆนะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับไป มาสะดวกนะครับติดถนนนะครับติดถนน ก็นี่นะครับหน้าร้านเรานะครับ ก็ว่างๆก็แวะเข้ามาดูได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับก็เข้ามาพูดคุยปรึกษาได้นะครับหลายๆท่านที่อยากจะซื้อเป็นเงินสดหรือว่าเป็น เงินผ่อนนะครับหรือว่าจะผ่านธกสนะครับพวกนี้ก็เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ทำเรื่องทำเอกสารให้นะครับ ก็รถแต่ละคันก็ใช้ระยะเวลาสั่งจองกันก็ทำ เอ่อเรามีอู่กันเองนะครับมีที่นี่แล้วก็ทำข้างนอกด้วยนะครับก็ลูกค้าคือสั่งจองไม่ต้องรอนานนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อคันไหนหรือว่าจะรีวิวคันไหนก็ เราจะลงให้ดูกันอีกทีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมสวัสดีครับ